เกรียงเหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้ EP 22 แล้วนะครับ มี FC ถามว่าอาจารย์สะสม จนถึง 30 ดอลลาร์ แล้วเมื่อไหร่จะไปถึง 30 ดอลลาร์นะฮะ มีลูกศิษย์แล้วก็ FC ถามมาเยอะนะครับ อาจารย์ก็บอกประมาณนี้นะฮะตามประสบการณ์นะที่ได้ ลงทุนมานะครับ ที่จะไปถึง 30 นะอาจารย์ก็สะสมไปเรื่อยเนาะแต่ไม่รู้ว่าจาก 30 เมื่อไหร่เราก็ไม่รู้อนาคตเนาะล่วงหน้าจะเป็นที่เท่าไหร่ แต่เราจะดูขึ้น 3 ว่ามันจะไปถึงที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มันลงขึ้น 2 อยู่นะครับ อันนี้กราฟมันนะครับ เห็นไหมเล็กๆเล็กๆตรงนี้กราฟมันเลยนะฮะ แต่เมื่อไหร่ถ้ามันพุ่งขึ้นถึงขึ้น3เมื่อไหร่เราจะรู้ละว่ามัน ถ้าสมมติว่าขึ้น 3 มันพุ่งทะลุไปนะครับ ไป 13 ดอลลาร์อยู่ตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้ อันนี้คือขึ้น 3 ละ สมมุติว่าเป็นขึ้น 3 นะครับ แล้วเราก็จะตีเส้น trend line ใหม่เนาะว่า จากขึ้นเนี้ยจะไปถึงที่ 30 ดอลลาร์เมื่อไหร่สมมติว่าจุดนี้เป็นขึ้น 3 นะครับ จุดนี้เป็นขึ้น 3 อยู่ที่ 13 ดอลลาร์นะแล้วมันอาจจะ sideway ลงมานะลงมาตรงนี้นะครับ อาจจะขึ้นไปที่ 19 ดอลลาร์นะฮะ เนาะอันนี้เราก็ไม่รู้อนาคตว่ามันจะ ไปถึงเมื่อไหร่ แต่ขอให้รู้ก่อนว่า ขึ้น 3 มันอยู่ที่ตรงไหนณเวลาไหนนะครับ เราไม่รู้เลยว่า ถ้าสมมติว่าปีหน้าสมมติว่าถึงที่ 13 ดอลลาร์นะปี 26 ที่ขึ้น 3 อยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาอยู่ที่ 13 ดอลลาร์แล้วนะครับ แล้วอาจารย์ก็สะสมไปเรื่อยนะเพราะยังไม่ถึงเป้าที่ 30 ดอลลาร์เราก็ย่อกราฟมา นี่แหละ 30 ดอลลาร์คือจุดสุดยอดตัวนี้ที่จะพอนะครับ ที่จะพอที่จะสะสมถึงแค่ตรงนี้แล้วก็จะปล่อยเลยนะครับ ช่วงนี้อาจารย์ก็สะสมไปเรื่อยฮะ สะสมไปเรื่อยนะครับ แล้ว สมมติว่าขึ้น 3 อยู่นี้ นะแล้วขึ้น 4 ลงมา 4 5 5ขึ้น 5 ไปที่ 20 องศา 20 ดอลลาร์นะฮะเราก็จะรู้แล้วว่าที่ราคาเนี้ยมันจะถึงเนี่ยอยู่ที่เวลาไหนปีไหน อันนี้ที่ 20 ดอลลาร์ประมาณปี 30 ก็คืออีก 5 ปีข้างหน้าเนาะน่าจะถึง 20 ดอลลาร์ อันนี้เราก็ไม่รู้นะ อันนี้คือกรณีที่มันถึงแค่ตรงนี้ FOMO ถึงแค่ตรงนี้นะ แค่ที่ 10 กว่าดอลลาร์อ้าวอาจารย์ถ้าเกิดมัน FOMO มากเลยครับ FOMO แรงมากเนาะ ทีเดียวนะ ปุ๊บขึ้นมา ทีเดียวเลย 20 ดอลลาร์อยู่คืออยู่จุดนี้ 20 ดอลลาร์คือจุดนี้ขึ้น 3 เห็นไหมครับ จากตัวนี้ขึ้นมาตรงนี้ 20 ดอลลาร์ เราก็เปลี่ยนเส้น trend line ใหม่นะครับเราก็เปลี่ยนเส้น trend line ตัวนี้ใหม่ ลากขึ้นมาก็จะเข้าใกล้ขึ้นกว่าเดิมอีก เห็นไหมครับ มันก็จะย่นระยะเวลาตอนแรกมันอยู่ที่ปีเท่าไหร่3กว่า 36 มันจะถูกย่นลงมาเรื่อยๆนะครับ มันอยู่ที่จุดว่าขึ้น 3 จะไปถึงที่ณราคาเท่าไหร่นะ ถ้าขึ้น 3 ไปอยู่ที่ 20 ดอลลาร์ได้ 30 ดอลลาร์ก็ไม่เกิน 5 ปีสมมตินะครับนั่นคือตอนนี้นะอันนี้ขึ้น 3 ถึง 20 ดอลลาร์นะครับ มีคนเทขายลงมาเพื่อจะทำกำไร สมมติเทขายได้ประมาณอยู่ตรงนี้ปี28เนาะ แล้วอันนี้ขึ้น 3 4 ลงมาแล้ว 5 ขึ้นไป เนี่ย 5 ไปถึงจุดนี้คือ 30 ดอลลาร์พอดีเป๊ะอาจารย์ก็จะซื้อซื้อจุดนี้ซื้อสะสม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 มาจนถึง 30 ตรงนี้เป๊ะนะครับ 30 ดอลลาร์ก็คือหยุดละ เมื่อไหร่ที่ถึง 30 ดอลลาร์ก็คือหยุดแล้วนะฮะ อาจารย์ก็ไม่อยากสะสมละก็คือขี้เกียจสะสมนะ หรือไม่ก็ สะสมเต็มที่ละ สะสมอยู่ตรงนี้นี่คือขึ้น 5 แล้วเมื่อไหร่ จบขึ้น 5 แล้วมันก็จะสร้าง Elliott Wave ใหม่ก็คือขึ้น 1 ใหม่นะครับมันก็ sideway อยู่นี้อยู่ตรงนี้ sideway ตรงนี้เห็นไหมครับ sideway ไปเรื่อยๆนะ sideway เพราะมัน sideway ที่ 20 30 25 30 นี้ยังไม่ไปสมมติยังไม่ไปเนาะ เราจะรู้ ก็ต่อเมื่อมันจะไปเกิน เราจะขายเมื่อไหร่เราจะรู้ว่าคลื่นแรกของ เนี่ยถ้ามัน sideway ตรงนี้ยาวๆเงี้ย จนกว่ามันจะพุ่งขึ้น1ก็คือ ปุ๊บ1 2อันนี้เรารู้ละ อันนี้ขึ้น1 2นะฮะ1ลง2ตรงนี้นะครับ1ลง2เอาละตอนนี้3ไปที่100 ดอลลาร์เลยก็ได้นะฮะจาก30ไป100เท่าไหร่จาก40ไป100 ดอลลาร์เลยอย่างนี้ก็ได้อันนี้เป็น Elliott Wave ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับจุดนี้คือจุดเริ่มต้นนะฮะเล็กนิดเดียวเห็นไหมครับ นี่แหละมันเป็น อยู่ที่ mindset เนาะและทัศนคติการเทรดการลงทุนของแต่ละคน ไม่เหมือนกันนะครับมันว่าใครไม่ได้เนาะจะถูกผิดก็ ว่าไม่ได้เอาที่ความถนัดมากกว่านะครับความถนัดของใครของมันเนาะ อันนี้อาจารย์อยู่ที่เป้าหมายว่าเราจะสะสมถึงที่เท่าไหร่เนี่ยอาจารย์ก็สะสมตามนี้ฮะ ใคร อาจารย์คนถือยาวนะก็สามารถดูได้แต่ก็คือ concept ที่อาจารย์ได้บอกวันนี้ก็คือเรายังไม่รู้คลื่น3เลยว่ามันจะไปถึงที่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นรอดูก่อนว่าคลื่น3จะไปถึงสูงสุดเท่าไหร่เมื่อไหร่ที่เรารู้คลื่น3ถึงสูงสุดแล้ว เราก็สามารถที่จะ คาดการณ์ได้วิเคราะห์คาดการณ์ราคาได้มันจะไปถึงคลื่น5อยู่ที่กี่ดอลลาร์นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาติดต่อตามกัน EP กันต่อไปอีกรอบหนึ่งเนาะว่า จะไปถึงที่เท่าไหร่ ตอนนี้คือลุ้นที่ขึ้น3เลยปีนี้แหละปี2526นะฮะในปีนี้กับปีหน้านะครับ ว่า มันจะพุ่งขึ้นไปโฟโมขึ้นไปสูงสุดเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดมันปี2ปีนี้เนี่ยภายในปี25ถึง26ช่วงนี้ นะครับเนี่ยไม่เกินตรงนี้นะไม่เกินขีดเส้นปากตรงนี้เนี่ย ขึ้นไปถึง30เลยก็ได้อาจจะโฟโมแรงแรงไปเลยถึง20ดอลลาร์หรือ ถึง15ดอลลาร์คือตรงนี้ก็ได้เนาะมันอยู่ที่ขึ้น3ว่าจะโฟโมไปได้แรงเท่าไหร่นะครับ นะฮะอาจารย์จะตีฟิโบคร่าวๆก่อนนะว่าจะไปได้แรงสุดอันนี้ครับมันเลยนะ ว่าไปได้แรงเท่าไหร่เนี่ยแรงสุดก็แค่11ดอลลาร์เองเนี่ยเห็นไหมครับนี่คือแรงสุดๆก็คือ FOMO มากๆละ มีแรงไปแค่นี้ นะหรืออาจจะเป็นแล้วรับแนวต้าน FOMO ขึ้นไปต่อๆเลย ก็ได้นะสำหรับขึ้น3นี่คือสูงสุดในที่ ไม่เกิน10ดอลลาร์นะฮะ FOMO สุดๆนะครับไม่เกิน10ดอลลาร์ก็คือภายในปี2ปีนี้นะครับไม่เกิน10ดอลลาร์ประมาณนี้ นะอันนี้อยู่ที่ อันนี้ก็กะไม่ได้นะตำราวานก็ไม่สามารถที่จะคาดการณ์อนาคตล่วงหน้าอยู่ที่กราฟที่มันจะออกมา ราคาที่มันจะ FOMO ขึ้นไปอย่างเดียวว่าสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะ เราก็จะสามารถวัดได้นะว่าอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้มันวัดยังไม่ได้นะ ยังไม่มีอะไร คืบหน้านะเราต้องรอดูก่อนนะครับว่า ทั้ง ว่าจะไปสูงสุดนะเนี่ยออกทำไฮที่เท่าไหร่นะครับ เราต้องดูขึ้นให้เป็นด้วยตาม Elliott Wave นะครับบางทีก็เป็นขึ้นหลอกก็มีนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ประสบการณ์เนาะประสบการณ์ว่าจะดูยังไงนะครับ นะดูจุดเล็กๆขนาดกราฟมันคือจุดเล็กคือจุดนี้เองนะฮะ ถ้าขยายดูก็ใหญ่มากนะฮะตอนนี้เป็นจุดสะสมนะฮะเล็กๆพวกนี้สะสม นะฮะเห็นไหมครับเนี่ยเล็กๆนิดเดียวเนี่ยมันจะขึ้น20ดอลลาร์โอ้โหตึกเลยฮะตึกสูงมากเลยก็คือ อันนี้แค่เท่าไหร่1-2ดอลลาร์นะฮะ1ไม่เกิน5ดอลลาร์เนี่ยก็คือช่วงเก็บ5ดอลลาร์ยังเก็บอยู่เลยยังไม่มีใครขายหรอกครับ ไม่มีใครก็สะสมไปเรื่อยไหมครับถ้าเกิด20เลยนะ เสาตัวเลขอันนี้แค่รากมะม่วงเลยฮะตัวนี้เป็นรากมะม่วงทันทีเลยเห็นไหมครับ รากมะม่วงเนี่ยรากที่ อันนี้คือต้นเล็กเนี่ย ถ้าต้นมะม่วงต้นใหญ่ก็เป็นอย่างนี้ฮะต้นใหญ่ก็ไปเรื่อยๆฮะ เนี่ยต้นใหญ่ นี่ เห็นไหมครับเดี๋ยวอาจารย์จะวาดต้นมะม่วงให้ดูนะฮะ เนี่ยต้นมะม่วงอย่างนี้เนี่ย ผลิดอกออกผล เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือวาดคร่าวๆนะฮะ นี่คือลำต้นนะครับลำต้น เนี่ย นี่เป็นใบ เนี่ยเห็นไหมครับ ราคาอาจจะโห ตอนนี้คือรากมะม่วงเลยฮะตอนนี้รากยาวเลย เห็นไหมครับใบอาจจะเห็นเส้นถึง1,000 ดอลลาร์ด้วย800ดอลลาร์นะครับสูงสุดของต้นมะม่วงต้นนี้ก็คือประมาณ800ดอลลาร์นะฮะข้างบนนี้ เนี่ย นี่คือต้นมะม่วงเลย อันนี้ถ้าเรายืดไปยืดไป เนี่ยตรงนี้คือตอนนี้คือเป็นรากของมันนะรากแก้วนะรากฝอย อยู่นี่รากฝอยเนี่ย รากฝอยอยู่ข้างล่างสุดนะครับเห็นไหมครับอ่ะยืดเข้าไปอันนี้เห็นไหมเราไม่เห็นใบมะม่วงเลยเนี่ย เราเห็นแต่รากตรงนี้รากเส้นเนี่ย เนี่ย ถ้าขึ้นไปลงมาก็คือรากตรงนี้เนี่ย รากเข้าไปนี่ เนี่ยเห็นไหมครับนี่แค่ตอนนี้เราอยู่แค่ฐานรากนะครับ เรายังไม่ได้ไปถึงลำต้นมาเลยฮะเห็นลำต้นมันใหญ่ขนาดไหนครับมะม่วงเห็นไหมครับ ไปถึงตั้ง200ดอลลาร์นะครับ ปลายสุดยอดในรับแสงนะอันนี้ต้นมะม่วงยังต้นเล็กอยู่ฮะ800ดอลลาร์นะครับเนี่ยยังต้นเล็กอยู่นะครับเนี่ยตัวเนี้ย ถ้าเกิดถ้ามีต้นใหญ่กว่าเดิมล่ะถ้ามีต้นใหญ่ขึ้นมาอีกครับไง นี่ต้นเล็กนะครับแต่ถ้าเกิดวันดีคืนดีเนี่ยมันมีกราฟเนาะ เนี่ยอันนี้คือกราฟ อาจจะเป็นนี้อันนี้คือกราฟต้นมะม่วงตรงนี้นี่คือต้นมะม่วงนะครับ อันนี้ต้นต่อไป ต้นต่อไปอาจจะ โอ้ต้นสูงประมาณนี้นะครับนี่คือลำต้นนะครับ เห็นไหมครับนี่คือลำต้นต้นสูงนะฮะ นั่นถือว่าเนี่ยต้น1ต้น2นี่ นับไม่ถ้วนนะครับว่าไปถึงที่เท่าไหร่ 3,000 เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นต้นเล็กไปต้นใหญ่ก็เจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ 3,000 5,000 ขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้คือแนวโน้มการถือยาว ของอาจารย์ก็เอามาบอกประมาณนี้ แล้วก็วาดรูปให้เห็นภาพประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ติดตามอาจารย์ EP ต่อไปได้นะครับในกรณีที่เป็นการ ยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะครับว่า จะถึงที่เท่าไหร่นะครับเนี่ยเห็นต้นมะม่วงสวยงามมากนะครับไม่ต้องซีเรียสครับช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงสะสมไปเรื่อยฮะ นี่ครับ เนี่ย$500 อยู่ที่ mindset ว่า คุณจะถือได้อึดขนาดไหนตอนนั้น Bitcoin แค่$1ตอนนี้เป็น เกือบเป็น 7-8 หมื่นดอลลาร์เห็นไหมครับจากแค่$1เป็น 80,000 ภายใน 10-20 ปีมันเป็นไปได้ยังไงนะครับก็ลอง คิดดูเอานะครับผม สำหรับ EP นี้อาจารย์ก็มาบอกประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ